ได้คิวเยอะกว่าแล้วผีปะผีแม่ง
เหี้ยอะไรเหี้ย
รอลาดไอ้เหี้ย
อืม มีไปเก้าตัวอาจจะ
แต่ประโยชน์ไม่สร้างเนี่ย
ไม่ทางแม่ง ว่าแถบกู
นู้มันเออไอ้เหี้ย
กูก็ดูดิก็ดูดิกูหยิบพอแถบไม่เหยียบตรงนั้นทุกรอบ เนี่ยของแสลงไม่ต่างจากขับขันพัวเหี้ย แนว แนวเอาตัวอะไรดี เออ โนไป ไม่เป็นไรไปมันก็คือกันดีๆนะเหี้ย โนไปโนไปโนไป ทำไม
อันนี้ไง มันเอาไว้เป็นอะไร
เดี๋ยวมันก็แบนซินนิวไอ้เหี้ย
อย่าเล่นรีคิวอ่ะ อย่าเล่นรีคิวในแรง
เกมเข้าใหม่
เออเขาเคยเล่นรีคิวในแรง
มีทั้งระเบิดแล้วก็บิชาร์ด
เออ
เก่งสุดๆเลยว่ะ
มีระเบิดพกให้ด้วย ลูกเหลี่ยม มันต้องเล่น
ต้องเล่นให้สมกับนาม
ด่านนี้ของด่าน
ของด่านมาลูนะ
ออกมารู้แล้วเหรอ
วันนี้เขาไม่แหลก
ไม่แหลกเลยนะ
หรือว่าแหลก ทำไมเขาปิงเขาสี่ร้อย กลับมาอีก
แหลกคอมแหลกคอม แหลกคอมไป
แหลกคอม
อืม
ดูดิ
ที่ปวดทันนี้เลยวะ Oh my god
We need to locate a bomb.
I'm very how that you will come through. Oh my, oh my god. Baby, yeah.
Your drone has found a bomb.
What I should do. มีไฟฟ้าบอกไม่ไม่มีเหรอ เฮ้ยมันไม่ได้ไฟฟ้า โอเค กูไม่เอาไปละ
Ten seconds before insertion. Five seconds before insertion.
อาสามี
My god.
Proceed to bomb's location and defuse it.
ไม่รู้มันเกิดนี่กันหมดเลยวะ
ก็ไม่รู้นั่นไง
ไปแล้วไอ้เหี้ย
สไปเดอร์แมนโคตรโหดนะ ไปละครับนี่ไหนเหี้ยตรงนั้น
อาฉันก็ เล่นทัชชันก้านะ
โอ้ยใครจ่อฉันน่ะ มามา
รีบยิงไฟทำไมวะงงวะ
โอ้ยโกไปแล้ว โอ้ แล้วหน้าจอไม่มีใครมาจ่อวะ
ยิงดิยิงดิยิงกล้องดิ
เดี๋ยวดี
ไอตัวจ่อกูอยู่ไหนเอาไอตัวจ่อกูอยู่ไหน อ่ะเพื่อตัวจ่อกูทำอะไรตรงนั้นวะ อืม บันไดตัวหนึ่งบันไดเขียว
โกโก้อาราม ไม่ได้เกี่ยวกับว่า
เนี่ยบันไดเขียว
มึงยิงดิแล้วพี่ ปาแฟดก็ได้ปาแฟด
อืม
มีลูกมีลูก
ปาแฟดให้กูยังเนี่ย
ว่าแปดที่อะไรกูมีบิดชาร์จไอสัตว์
กูเข้ามาละ
มีอีกมีอีกลูกอยู่ในห้องลูกอยู่ในห้องลูกอยู่ในห้อง
ใช่เหรอ
ลูกไอ้ลูกลูก
เข้าไปแล้ว
The defuser is no longer in your possession.
ขวาขวาขวา
rotate rotate ปะโอ้โห
Down to one
ไอสัตว์
โอ้
friendly.
สะพาน
มันล้มไอ้เหี้ย
We have been eliminated.
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่น่าไปตามไอ้ลูกหัวควายนั่นเลย
มึงเอาบิชามาทำไม
ก็กูกลัวไอ้แคสเซิลอ่ะกูเลยเปลี่ยน
มันไม่มีด้วยซ้ำ จบแล้ว
My God โอ้ยเก่งหนีใครเว้ย อ๋อ
You need to use your drone to locate a bomb.
ไอเดนไอเดน ไอเดน
ทราบครับรับทราบ
ไอเดน
สวย
รู้แล้วครับพี่ชาย
ใต้ดินใต้ดินเงียบโคตรเลยไอ้เหี้ย
ใช่ อยู่อีกฝั่งหนึ่งชั้นสองแล้ว
ไอ้สัตว์แม่งไม่ใส่อื่น
ใช่เหรอ
ชั้นสองชั้นสอง
นี่ไอ้ใส่หนึ่งว่ะ
ชั้นสอง
What the fuck
ชั้นสองชั้นสองอีกฝั่งอีกฝั่ง
ไม่ใช่ basement ครับไม่ใช่ basement
นี่นี่นี่ห้องนี้
Your drone has found a bomb.
ไปชั้นสามไหม
ได้บอมให้หมดเลย
ไม่ไป
Ten seconds before insertion.
โอ้แม่งมีคน
Five seconds before insertion.
ทำไมกูแคร์ไหมกูไม่แคร์ไปเคลียร์ชั้นสามอะ
พีคพีคตรง ปิงพีคตรงปิง
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
พีคตรงปิงครับ
Oh my, oh my god on the phone
ไปไหนแล้วไม่รู้
เอาไปวิวทำดู Oh my, oh my god อ้าวโดนกูแตก
สามมีตัว
โดนเป็นตัวไง มันเล่นโดนอยู่เฮียโกโก้เข้ามาเลยข้างมีคนแล้วก็
ตรงไหนวะ
มีคนหลังโล่หลังโล่หลังโล่เลยถึงละ
มีอรุณีนะมันเล่นอรุณี
โกโก้มีมีมีของไหม
ไม่มี
แบบระบงระเบิดเงี้ย
ไม่มีระเบิด
ชั้นสาม ชั้นสองมีตัว
หลังหลังกำแพงโกโก้
one on เอฟ
เล็งดิ
ทู
เขาโดนนะ
มันมันมีคนอยู่หลังเนี่ยมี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 ของปาใส่ไหมโอ้ ไม่มีกล้องไอ้เหี้ย
มีจริงเหรอ
เอาคิดรี่เหรอวะ ยิงแม่นเลย ถ้าถ้าสามมีสองตัวเลยอะ ช่างแม่งมันปิดแฮทไปแล้วเว้ย
Green Stair Green Stair
เพื่อนไม่เข้าไซไปแล้วอ่ะ
ใช่เหรอ
เออไอ้
เข้าได้เหรอไม่เห็นเข้าเลย
บักอะบัก บักเข้าไซไปแล้วไอ้เหี้ย
มันมันอยู่แค่นั้นกูไม่นับว่าเข้าเว้ย
โอเค เพื่อนไปยิงแล้วหมด second floor บเอ้ย third floor third floor third floor two two เอ่อวากิลี่ and เอ่อปังปังปัง ปัง
Four last operator standing.
โอ้โอ้โอ้ยแหลกแหลก
Drop drop
User is online and active.
โอ้โหเพื่อนโหดมาก
Op four eliminated. Friendly mission successful.
เฮียไม่สโคปไม่เหมือนรู้อะไม่มาจากมัน
แฮกเกอร์ เอ้ย
โอ้ก็ไหนเฮีย
ตอนนี้ใครได้ที่โหลอะ
อืม
เขาเหรอ
อืมอย่าเพิ่งพูดอย่างนั้นดีสิ
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง
เดี๋ยวดูก่อน
ทุกตาปกติเขาต้องได้ที่โหลดิ
ผมไม่เกี่ยวหรอก เดี๋ยวจังหวะ
ปกติเขายิงไม่ค่อยได้เลย
มา my god
อยากได้ที่โหลทำไงอ่ะ ยิงหัวเพื่อนเลยปะ
จบเลย
Need to use your drone to locate a bomb.
ได้ดิ ไม่มีห้องเดิมห้องเดิม
ไม่มีเฮีย
ห้องเดิมห้องเดิมห้องเดิมออกมาดิ
ไม่ห้องเดิมอีกแล้วเหรอ
มันแปลกว่ะมันไม่ได้ใช้ได้ดินว่ะ สงสัยฉันคงคิดว่าเล่นยาก
ห้องเดิมห้องเดิมห้องเดิม
มันเล่น ช็อตกันรัว
เหมือนเดิมเลยยัดแม่
Your drone has found a bomb.
ตัวเฮียอะไร วะช็อตกันรัวโอลิกเหรอ
ดีไอยิง
เอาลูกนี้ลูกนี้
อะไรนะ
เอาลูกนี้เอานี่
อ๋อลีเซียนเหรอ
ตัวไหนมีแกงเนตบ้างวะ แก๊สกอแก๊สไปปาเนตเลยเฮีย
ก็เล่นแต่ฉัน ฉันขัดนะเว้ย ระวังตายนะเว้ย
Ten seconds.
สลีด สลีด
Five seconds before insertion.
โอ้ my โอ้ my god คำขาด
พลิก พลิกพลิกพลิก
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
ใครไม่ใส่ชุดสีชมพูวะ ใครไม่ใส่ชุดสีชมพู
ตามรอยมามาพ้องน้อง
รอยลบอะไรวะ
ตามรอยตามรอย
รอยลบใส่
เอามาแล้วครับ พบสัญญาณชีวิตตรงนี้เหมือนเดิม
อารุนี้ตาย
ปาระเบิด ปาระเบิด ไม่ตายวะ หลังกำแพงหลังกำแพง แตก ไม่รู้มีกี่ตัวโดนอีกรอบหนึ่ง ไม่มีโดนแล้ว
โอ้
อืม
มันแปะอันเดียวกูตายได้ไงวะ
ที่
ตรง
ใครยิงอะไรลงมาวะ
ไม่เพื่อนมันยิงขึ้นไปมึงโง่เปล่า ระวังหัวนะ
อยู่ตรงปิงตรงปิงเอ้ย
โอ้โกโก้โกโก้ นี่อะไร
cross on
ดูอะไรเขียวหน่อยดิ
ไปกินสแตร์ดิแล้วพี่ไปกินสแตร์ดิ
ได้เลยได้เลยอุ้ย
กินสแตร์กินสแตร์กินสแตร์มีตัว
มีตัว
เออมึงลงมาช่วยเพื่อนหน่อย ตรง เข้าข้ามไปข้ามไปมันอยู่มันอยู่ห้องด้านล่าง ไม่ใช่ห้องในนั้นนะห้องด้านหน้ามึงเลยอะ
โอ้โอ้ โอ้ยโดนเววันเวทิกตัวชมพูมาเลยยัดแม่
ชั้นสองไม่มีคนนะเว้ย
ไม่มีผลเลย
แล้วพี่แม่งเคลียร์แล้วเว้ย
กูยิงทิ้งไปแล้วไอ้เหี้ย กูก็ตัวนี้ไม่มีแล้วเว้ย
โกโก้มันไม่มีเว้ย
เดี๋ยวมันก็มา
เชื่อเชื่อมั่นเชื่อมั่น
เดี๋ยวมันก็มา
The defuser is no longer in your possession.
แล้วบอม
เดี๋ยวมาแล้ว
บอมอยู่ไหน
Down to one friendly.
มันขึ้นมาแล้วอ่ะ
ไม่ใช่มันอยู่ด้านล่างเหรอเสียงแม่งยังอยู่ด้านล่างเลย
สะท้อนลงมาไม่รู้ระบบเสียงเกมไปออนเกม แล้วก็ มีตัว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 
ซ้ายกู ซ้าย มันมันมันมองขึ้นรูมึงฟังอะ
อยู่เสียงมันจะชอบจากข้างล่างวะ
เสียงมันสะท้อนมาจากด้านล่างอะตรงรูอะ
โอ้โหเดินนี่เหรอสามสิบวินะ
อ่ะ
จาแจมยอนโอรีโหลดครึ่งชั่วโมง
ไม่น่าทันแล้วล่ะ
อืมถ้าชนมาเลยชี
นี่มันแอนิเมชันใหม่เหรอวะ
เออจะบอกกูเคยโดนเนี้ยคือแม่งตอนแรกกูนึกมันตีข้ามมาไม่ชนมาแล้วแบบหันหันหน้ามายิงกูอะแบบโคตรน่ากลัว
เอ๊ะแล้วทำไมเรา
Fifteen seconds left.
ตี
จ้าแจมยอนจ้าแจมยอน
Ten seconds.
ผมก็ยังห่วงอีกล้องเยอะ
Five seconds left. Defuser has been recovered. The time limit has been reached.
อะไรวะเนี่ย
หยุดเลย
เมื่อกี้เขาจะกดวางบอมทำไมมัน ยิงตีนออกอะ
ใช่เลย
ก็มันตีนตีนอยู่อะ
แม่งแบบ แม่งจ้าแจมยอน
ด่านนี้ด่านโยโย่นะ
ไม่เรียกพี่ว่าพี่หมอ พี่หมอพี่หมอ
เรามาเล่นแบ็คโซไซด์ปกติดีกว่า
แล้วปีมึงเอาบาร์ไวไปตรงเลสแตร์กับกรีนสแตร์นะ
รับทราบครับ
วางลงไปด้านล่างหน่อยนะมึงอย่าวางด้านบนนะเว้ย
ครับครับ เดี๋ยวจ้าแจมยอน
Protect the bombs.
ใช่ไหมเอ่ย
Op four located a bomb. Protect it.
โอ้ย
โกโก้อย่าเลนนะ
Ten seconds left.
แล้วพี่มาเจาะรูตีนให้หน่อยดิ
อะไรนะ
รูตีน
Down to five seconds.
กูตีตรงไหน
รูตีน
Op four has located a bomb.
เอาแบบย่อก็พอ นะ
Get ready to engage.
รูตีนนี้
จานแจมยอน
แล้วก็ รูตีนตรงนู้นด้วย
Evil eye in place.
รูตีนนู้นด้วย อืมแม่งเล่นไอ คิวไอ้เหี้ย
Evil eye deployed.
แล้วพี่ลงไปโลมชั้นหนึ่งชั้นล่างให้หน่อยดิ
ได้เลยครับ
My beautiful evil eye is ready.
เฮ้ยมันจะมาทางไหนวะ
ทำเหี้ยแล้วเพื่อนกู
มันบุกข้างใน
อืมกูไม่สามารถ
ก็ได้เสียงอะไรไม่รู้อู้อ้าอู้อ้าอยู่หน้าบ้านอะ
กำแพงแตกแล้วแล้วพี่ฮิวหน่อยดิอยู่ไหนวะ
ว่ะ
เอาแตกแล้วเหรอ
อืมมันทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะมันมาร์ฟแล้วมันจอยอย่างนั้นอะ
กำแพงแตกแล้ว
มา
โอ้ยเอา
รีเฟกดีเกิน จ้าเจ้ายอน
ไอ้ซัด
อุ้ยไอ้เหี้ยแม่งเกิน
มันอยู่หน้าจอใช่ปะ
ใช่ตัวหน้าจอตัวหนึ่ง
เอ็นมาอีกอะ ไอคิวอะ
ไอคิวตายแล้วน่าจะอยู่ชั้นสองหมดเลยอะ เพราะมาร์ฟวิลลิกมันไม่มีเกเนตเว้ย
ยังไงรีเฟกกูดีไหม
เขาผัด ดีชิบหายเลยมึงไม่ดูหน่อยแล้วเหลืองๆไอ้เหี้ยแม่งแบนดิตไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแม่ง เป็นจังหวะนั่นบอกว่า
กูก็รอเทรดให้มึงก็มึงจะตายเหี้ยโดนมึงยิงแทนเลยสัตว์
ไหนวะ มาแล้ว
อยู่อยู่ข้างนอก
อยู่ข้างนอกใช่ไหม ปวดเยี่ยวอ่ะไปเยี่ยวก่อนได้ปะ
ลาย
ปวดเยี่ยวไปเยี่ยว
หน้าต่างเหรอ
ไอ้มันจะบอมมันจะบอมมันจะบอมมาทางนี้
หน้าต่างเหรอหรือหรือสกา
มาทางนี้
ไม่ไม่
ได้เหรอ
มาทางนี้
ตรงเจาะตรงเจาะตรงเจาะ
มี S มี S S O S O
มันเจาะมันเจาะเข้า มายังอ่ะ
S O S O S O
ไม่รู้ไม่มีกล้อง เหมือนวิ่งเข้ามาแล้ววิ่งเข้ามาแล้วโกโก้โกโก้หลังมึงโกโก้หลังมึง
ไอ้ยังไม่ตายอยู่ฝั่งนี้หมดเลย
บิดบิดตัวหนึ่งบิดตัวหนึ่ง
Friendly, last operator standing. Op
มีอีกฝั่ง
ตัวท้ายบิด
four, last operator standing.
นู้นฝั่งนู้น ฝั่งนู้นเออ
กาลีไหมเหรอ
เออฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ตัวท้ายบิดบิดโดนอยู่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 
ไม่มันกาลี
Down to fifteen seconds.
กาลีกาลีอยู่ข้างหลัง
มันเลิกโดนแล้วล่ะพี่วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ปิงให้ปิงให้
Time expires in ten seconds.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่น่าพีคเลย
All friendlies were eliminated.
ไอ้เฮียมันขอบโหดเกิน
Mission failure.
ไอ้เฮียกูป้อง ไอ้เฮียเป็นยังไงวะก็ไม่เข้าวางแพ้แล้วไม่รู้จะทอจังหวะนั้นพอดีอ่ะ เฮียพวกจาเจมยอนเลยอ่ะมันเป็นสโคปได้เร็วกว่านี้อยู่
ไม่น่าพีคเลย
เฮีย โอ้ใจสั่นเลย
โอ้ปืนเฮียนี่มาช่วยตรงนี้เจาะละ
ไอ้เฮียการีปืนโคตรหนักมึงยกขึ้นมาได้ยังไงวะไอ้เฮีย
มันเห็นมึงมั้งเห็นจากโดนอ่ะ
ไอ้สัตว์กูนึกว่าโดนไปอีกฝั่งนึง เออเดี๋ยวเพื่อนไม่น่าแจ้งไปตรงแต่แถไนตี้นี่หว่าไอ้เฮีย
มันก็เลยแบบวิ่งมาแล้วมั่นใจสโคปเลย
โอ้โหแม่งสโคปเร็วเกินคิดว่ากูชนะอยู่แล้วอ่ะ
แต่เมื่อกี้มึงไม่ควรพีคไอ้เหี้ย
โอ้ยที่จังหวะคือกูไม่รู้ไม่เลยแต่มันปืนมันหนักจะตายอ่ะไอ้เหี้ย
Protect the bombs.
ทำไมมันให้เขา ทำไมไม่เอาเขาเล่นเขาเวลา
Ten seconds left.
อืมยันแม่แม่งเอาโดนโดดหนีวะทุกคน
Down to five seconds.
เหยียดแม่กูเรนฟอร์สไม่ทัน
Be advised, a bomb location has been compromised.
ฝากเรนฟอ ร์สด้วยแล้วกัน
Op four has located a bomb.
เพราะกูมีหน้าที่สำคัญในการพี
จำจำย้อนจำจำย้อน จำจำย้อนจำจำย้อน
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่ตายว่ะแต่เจ็บอะสองเม็ดอะ
มึงยิงดิเฮียมันจะยิงให้เพื่อนยิงกันเฮ้ย ไอ้เหี้ยเมาส์กูก็โดนดึงสายอย่างเดิมเฮียแล้ว
มันมาร์ฟอีกแล้วอะ
อ้อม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  เยเกอร์เยเกอร์
กูไม่ลงชั้นหนึ่งนะรู้สึกกูโดน
You have been exposed.
โอ้ยหมอมาแล้วหมอมาแล้วหมอมาแล้ว
มันเจาะแล้วนะ
อ๋ออ๋อ โอ้ยโอ้ยหมอมาแล้วหมอมาแล้วหมอแล้ว
You are being hunted down.
มันตายเว้ย โอ้ยแล้วมึงอยู่ตรงนั้นทำไมนักหนาวะไอ้เหี้ย กูจะคุยไปคุยพาพาเพลงนะ
โอ้ไอสัตว์ จี จีแล้วมั้ง มีเยอะเลยแล้วพี่หน้าจอเป็นร้อยเลย โกโก้มึงขึ้นไปช่วยเร็วโกโก้
Save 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 วิ่งอยู่
ไม่ไม่มึง ไม่ save ขึ้นไปช่วยก่อน
Friendly, last operator standing.
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
อยู่อยู่อีกไฟอีกฝั่งของ map เลยเว้ย เข้า site มาละ
มาแล้วมาแล้ว
เลสแตร์ตัวหนึ่ง เลสแตร์เลสแตร์แล้วพี่ แล้วก็จีน
โอ้ยตายแล้ว
จีนแล้วพี่กรีดกรีด สวยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มีมีข้างหลังข้างหลัง
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
หัวใจกูสลาย
แล้วใครมันจะไปรู้ว่ามันวิ่งมา
<laughs>